วันนี้มาดูหนึ่งตัวนะครับ เป็น Yamaha นะครับ แบรนด์ Yamaha นะครับ รุ่น FG 303 นะครับ ตัวนี้ผมก็ไม่เคยได้มาเล่นนะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันก่อนครับ สเปคก็ด้านหน้าเป็น spruce นะครับ ด้านข้างด้านหลังเนี่ยก็เป็น American Walnut นะครับ มันก็คล้ายๆ OM แหละ แต่ว่ามันเป็น Semi Jumbo นะ มันเป็นจัมโบ้เล็กอะ่ะ ทีนี้ก็การประดับส่วนตัวมันอ่ะจะเป็นแบบว่าออกแนวสีดำนะครับ ออกแนวเข้มๆว่างั้น โดยทั่วไปด้านหน้าก็ binding ก็รอบตัวทั้งหมดอาจจะเป็นสีดำนะครับ ก็จะมีด้านข้างก็จะเดินมุกนะครับ แล้วก็รอบสาวโหด้วย ถือว่าสวยนะ ส่วนอื่นก็ inlay ก็เป็น dot ธรรมดาเลยนะครับ ด้านบนก็เขียนว่า Yamaha ด้านหลังก็เป็นลูกบิด Yamaha Japan นะครับ นี่สีดำแบบนี้ โอเค หลังก็ไม่มีอะไรมากนะ มีเดินตรงกลาง แบบนี้นะครับลายไม้ก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ <coughs> ดีเลย หรือว่าผมไม่เล่นกีตาร์นานเสียงมันใสนะครับอันนี้ผมใช้ปิกหนานะเดี๋ยวผมลองปิกบางๆนะครับ สายที่ผมใส่ไว้เป็นสายเบอร์11นะครับ ความสูงของสายอยู่ประมาณ 2.5 นะครับ ก็ได้เสียงที่ผมรู้สึกว่ามันใสนะครับมันไม่ได้หนาเหมือนเสียงโรสวูดอะไรประมาณเนี้ยคือ มันจะเป็นออก ใสคมกว่า ที่บอกไปก็เป็นความรู้สึกงั้นนะผมไม่ได้จับกีตาร์หลายวันแล้วสักประมาณ2อาทิตย์อะมัน อาจจะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค ยังมีความ กังวานแบบวินเทจนะครับ เนื้อรอบตัวมันก็จะมีฝ้าจางๆนะ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะมันจางๆจริงๆ ด้านหน้าถือว่าสวยงามแหละ แต่ว่าด้านหลังด้านข้างเนี่ย เหมือนจะมีฝ้าจางๆนะครับ แล้วก็มีร่องรอยอยู่บ้าง โอเค แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ราคาก็ สภาพกีตาร์กำลังเล่นนะครับ คือสวยกว่านี้มันก็อาจจะแบบไม่อยากเล่นอะไรเงี้ย ก็กำลังเล่นราคาก็กำลังเล่นนะครับ เดี๋ยวก็สนใจก็กดเข้าไปดูหน้าเพจผมนะครับ ตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ ตัวนี้ Made in Japan นะครับ มันก็ช่วงยุคประมาณปี 1980 อะไรประมาณนั้นแหละ ที่โผล่มา 80 เรื่อยมาอะไรเงี้ย ถือว่าก็พบเจอน้อยประมาณนี้นะ หน้าตากีตาร์ผมว่า เห็นช่วงหลังอะผมจะมี OM เข้ามา เพราะว่าผมชอบนะครับ มันเป็นช่วงๆนะ ผมก็ชอบบางทีก็ชอบแบบเป็นช่วงๆอ่ะ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็จะหายขี้เกียจแล้วนะครับ ก็จะเดี๋ยวก็จะลงให้ดูเรื่อยๆแล้วกัน เพราะมันมีตัวใหม่ที่ผมยังไม่เคยเล่นเคยเอา กีตาร์มาให้ดูเงี้ย มันก็มีอยู่หลายตัวนะครับ บังเอิญว่าช่วงเมื่อกี้ก็เลี้ยงลูกนั่นแหละ ก็เล่นกับลูกมันก็มีความสุข พอมันอิ่มเอมความสุขแล้วมันก็ไม่ได้ไปหาความสุขกับกีตาร์เท่าไหร่ ก็ยังขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมานะครับ <laughs> โอเค ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ